กำลังเฮ็ดต้นดอกไม้พี่น้องกำลังเฮ็ดต้นดอกไม้โอ้สามัคคีกันดีเก่งดอกห้างนกยุงพุ่นนะ ปาด ชาวบ้านกำลังร่วมแรงแข่งขันครับผม วะ มัดซอยกันผู้ละตีนผู้ละมือ โอ้สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณครับผม อืม กำลังประดับประดาซอยกันพี่น้อง ปาด สามัคคีคือพลัง ดอกห้างนกยุงพี่น้องพุ่นนะ อืม พุ่นนะ ดอกคูณดอกคูณเนาะดอกคูณ ดอกกระดาษพร้อม อืมเฮ็ด ยอดมันด้วยดอกจำปาลาวพี่น้องพุ่นนะ อืมงามเจงพี่น้องงามเจง ป้าเฮ็ดซองามใช่ปะ พุ่นนะกำลังพันยอดนะงามเจง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้หมูย่างนี่แม่หมูย่างนี่นะ หมูซ้ำในบ้านเนี่ยครับผม
สามบ้านหัวนาค่ะ
บ้านหัวบ้านหัวบ้านหัวนา
จ้า
บ้านหัวนาหมู่สามครับบ้านหัวนาหมู่สามครับผม ปะโตคือสามัคคีกันดีใช่ปะ อืมผู้ละตีนผู้ละมือผู้นะ อืมผู้ชายนี่สิเฮ็ดผู้โคงไม่เฮ็ดโคงไม้ไผ่แม่หญิงสิประดับดอกไม้ โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ โอ้แจกน้ำสาแจกน้ำสา แจกน้ำสาเป็นระยะระยะพี่น้อง สุดยอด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 แห่งความสามัคคีอันนี้เป็นงานแม่บ้านเนาะคันพ่อบ้านนี่เฮ็ดโขงแม่บ้านนี่ใส่ดอกไม้ สุดยอดสุดยอด ดอกไม้แต่ละดอกก็เริ่มทยอยมาทยอยมาแล้วต้นดอกไม้แต่ละต้นเริ่มทยอยมาแล้ว จากทั้งหมด ห้าหรือหกหมู่บ้านก็ครับนายก หกหมู่บ้านตำบลแสงภานะครับผมแล้วก็จากหน่วยงานราชการอีกนะครับประมาณสิบสองต้นมาสั้นท่านนายกว่านะนะ คุณนะโอ้ต้นบักใหญ่พี่น้องต้นบักใหญ่ เออวันนี้ประดับประดาดอกประดับประดาแล้ววันนี้มือแรงจุดเทียนแห่งสีงามวันนี้พี่น้อง ป้าดซอมันเฮ็ดงามใช่ปะคุณนะซอนะโอ้งามเก่งงามเก่งพี่น้อง อืมสิประดับซอประดับยอดมันนี่นะ สุดยอด มาเบิ่งต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับสวัสดีครับอืมซองามแท้พี่น้องพูดนะ ดอกจำปาลาวพูดนะเกี่ยวเราเอาเราเอาเราเอากำลังประดับประดาอยู่ครับผมนี่นะอืมอันนี้ทีมงานนี้คือมีแต่ผู้บ่าวน้อยใช่ปะ <laughs> อันนี้เป็น <laughs> เดี๋ยวหน่อยครับอันนี้เป็นต้นของผู้ใดครับนี่นะ ของอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายโอ้ผู้บ่าวน้อยซอยกันประดับประดาดอกคูณดอกกระดาษ อืมพูนะ นักท่องเที่ยวก็มาเฮ็ดซอยที่นี่นะ <laughs> มาเฮ็ดซอยโอ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วสงกรานต์แล้วพี่น้องสงกรานต์แล้ว โอ้โต โตโตโตน้ำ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  โอ้โต นะ <laughs> โอ้โตแสงผาอยู่ใส <laughs> ประดับประดาดอกไม้พร้อมสงกรานต์กันไปพร้อมพี่น้อง
นะคะ
อืมคุณนะ อันนี้คือต้นของ
นะคะ
อุทยานแห่งชาติ
บ้านแสง
ภูสวนทรายครับผม
จัดเตรียมที่
คุณนะ
ไว้ให้นะคะ
ฉากหลังเป็นภูเขาสวยงามมากครับผม สวยงามพระรามแปด
ขอความกรุณา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วต้นหนึ่งแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วหนึ่งต้น นั้นหนึ่งต้นแล้วสองต้นแล้วสามต้นแล้วมีแต่ต้นยักษ์ๆต้นใหญ่ๆพี่น้อง ห้าหมู่บ้านแล้วก็อีกหน่วยงานราชการทั้งหมดทั้งมวลประมาณสิบเอ็ด สิบสองต้นพนาวานะ โอ้จักหน่อยกลางคืนเด้อ ประดับประดาด้วยไฟนะติดจุดเทียนเข้าไปหุกหุงอามตามงามอีกแบบหนึ่งท้าเบิงพี่น้องท้าเบิง โอ้ต้นนี้ก็งามต้นนี้ของหมูยังครับหมูยังครับนี่นะ
อุทยานครับ
ของอุทยานอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายโอ้สวยงามพระรามแปดต้นบักใหญ่พี่น้อง โถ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  ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ วะ ยอดสัตว์เป็นดอกจำปาลาวคุณนะอุ้ยเพิ่นก็เฮ็ดซองามแถว่าคุณนะพี่น้อง อือ อืมอันนี้เอาไว้ห้อยไว้เกี่ยวไว้พันบ่นี่นะ งามเก่งงามเก่งโอ้ยห้อมไผ่ไผ่ห้วยห้วย อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายสวยงามพระรามแปด <laughs> ว่าอีกสองต้นอยู่มุมพุ่นพี่น้อง อืม งามพี่น้องงาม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  โอ้เพิ่นขึ้นไปทางเทิงพวะ อืมจักหน่อยจุดเทียนเด้ออย่ามาคืนหงอามตามโอ้โถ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  สวยงามสวยงาม